สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ฟังชาวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาพูดข่าวนะครับมาอ่านข่าวให้ทุกท่านฟังนะครับเกี่ยวกับ การรับเงินค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าคืนนะครับ พาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์นะครับมติชนออนไลน์นะครับบอกว่าเคาะแล้วคืนเงินประกันไฟฟ้าเปิดลงทะเบียนแสดงตัวตน 25 มีนาคมนี้ เริ่มรับเงิน 31 มีนาคม กกพ.ย้ำนะครับย้ำประชาชนสามารถรับเงินได้ตลอดไม่ต้องแย่งกันลงทะเบียนนะครับบอกอย่างนั้นนะครับพาดหัวข้อข่าว ที่เขาบอกว่าไม่ต้องแย่งกันลงทะเบียนนะครับก็เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่เป็นเจ้าของมิเตอร์ไฟฟ้านะครับจะได้ทุกคนแน่นอนนะครับสำหรับ ท่านใดที่ไม่ได้เป็นเจ้าของมิเตอร์ไฟฟ้าก็จะไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องแย่งกันนะครับ นายประเทศสีชมพู รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกิจการพลังงานเปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการคืนเงินประกันไฟฟ้านะครับมาตรการคืนเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้า ตามมติคณะรัฐมนตรี ครอบคลุมผู้ใช้ไฟฟ้า 21.5 ล้านรายนะครับวงเงิน 30,000 ล้านบาทนะครับ เมื่อวันที่ 13 มีนาคมได้หารือร่วมกับการไฟฟ้านครหลวงนะครับหรือว่ากฟน.และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟผ.นะครับ เพื่อหาถึงแนวทางการคืนเงินค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าให้ประชาชนและกลุ่มผู้ประกอบกิจการขนาดเล็กนะครับโดยได้ข้อสรุปว่า จะเปิดให้ประชาชนและกิจการขนาดเล็กลงทะเบียนผ่านออนไลน์ของ2การไฟฟ้า ได้ตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคมนี้เป็นต้นไปนะครับเห็นไหมครับ เขาบอกว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้อง เตรียมความพร้อมนะครับโทรศัพท์มือถือก็โหลดแอปของการไฟฟ้ามาไว้เลยนะครับเตรียมที่จะลงนะครับ ในการลงทะเบียนนะครับจะเริ่มวันที่ 25 มีนาคมนะครับและจะเริ่มจ่ายเงินในวันที่ 31 มีนาคมนี้เป็นต้นไปนะครับโดยไม่มีวันปิดระบบนะครับ จนกว่าจะจ่ายเงินคืนทั้งหมดนะครับ ส่วนกลุ่มที่ไม่สะดวกช่องทางออนไลน์นะครับทางสองการไฟฟ้าก็มีแนวทางที่จะจ่ายเงินด้วยวิธีอื่นต่อไปนะครับกำลังหาแนวทางอยู่นะครับสำหรับ เจ้าของมิเตอร์ไฟฟ้าที่ไม่สะดวกในการลงทะเบียนออนไลน์นั่นเองนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับทางการไฟฟ้ากล่าวว่านะครับอยากให้ประชาชนเข้าใจว่าเงินประกันมิเตอร์ไฟเป็นสิทธิ์ของเจ้าของมิเตอร์ทุกคน ดังนั้นในวันที่ 25 มีนาคมนี้ไม่ต้องแย่งกันลงทะเบียน ต่างกับโครงการลงทะเบียนของรัฐอาทิชิมช็อปใช้ รูปแบบนั้นคือการมารับสิทธิ์ แต่คืนเงินประกันมิเตอร์เป็นสิทธิ์ของทุกคนอยู่แล้วเป็นสิทธิ์ของเจ้าของมิเตอร์ไฟฟ้าอยู่แล้วไม่ต้องกังวล ได้รับเงินคืนแน่นอนเพียงแต่ต้องลงทะเบียนตามหลักเกณฑ์ที่2การไฟฟ้ากำหนดนะครับนายประเทศกล่าวไว้นะครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับวันที่ 25 มีนาคมจะแบ่งเป็น 3 ขั้นตอนนะครับ1ก็คือกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ 2 กรอกชื่อนามสกุลและ 3 กรอกเลขที่สัญญาการที่กำหนดนะครับเลขที่สัญญาที่เราเป็นเจ้าของมิเตอร์มันจะอยู่ในบิลนะครับอยู่ในบิลค่าไฟนะครับมันจะมี อยู่2หมวดนะครับเป็นเลขที่สัญญากับเลขที่ของมิเตอร์ไฟฟ้านะครับมีหมายเลข9หลักแล้วก็8หลักอยู่ในนั้นนะครับก็หาดูนะครับทุกท่าน แล้ววันที่31มีนาคมนะครับถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาดก็เริ่มจ่ายเงินคืนได้นะครับส่วนกลุ่มที่กรอกแล้วไม่ตรงนะครับก็จะเป็นระบบให้แจ้งกับปัญหา ถ้าหากว่ากรอกไปแล้วมันไม่ตรงกันนะครับ ก็ขอให้แจ้งกับทางการไฟฟ้านะครับหากแก้ไขได้ทันทีก็จะได้รับเงินตั้งแต่วันที่31มีนาคมเช่นกันนะครับ ในส่วนของกรณีเจ้าของมิเตอร์ไฟฟ้าที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ได้บอกว่านะครับก็ให้สามารถให้ทายาทนะครับนำใบมรณบัตรนะครับ ไป รับเงินแทนได้เลยนะครับหรือกลุ่มนิติบุคคลมารับมอบอำนาจนะครับ สองกลุ่มเหล่านี้นะครับทางการไฟฟ้านะครับขอเวลา2สัปดาห์นะครับในการ ทำระบบนะครับตั้งทีมขึ้นมาแก้ปัญหาให้เพื่อคืนเงินให้กับเจ้าของมิเตอร์ตัวจริงทุกคนนะครับ แต่กรณีซื้อบ้านมือสอง ชื่อของเจ้าของมิเตอร์ไฟฟ้ายังเป็นชื่อเจ้าของเดิมอยู่นะครับก็ต้อง ขึ้นอยู่กับเจ้าของมิเตอร์นะครับว่าจะรับเงินเองหรือให้เจ้าของบ้านคนใหม่รับนะครับแล้วแต่ตกลงพูดคุยกันนะครับโดยการไฟฟ้านะครับจะมีการหารือร่วมกันอีกครั้งนะครับในอีก2สัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสรุปนะครับ การรับเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้านะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนวันที่ 25 มีนาคม 2563 นี้นะครับ ลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ก่อนนะครับโดยเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ก็จะบอกนะครับว่าเข้าไปลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ไหนนะครับแต่มี มาตรการมีเงื่อนไขออกมาแล้วนะครับ ก็คือกรอกหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ1นะครับกรอกหมายเลขบัตรประชาชน 2 กรอกชื่อนามสกุล และกรอกเลขที่สัญญาที่กำหนดอยู่ในบิลค่าไฟฟ้านะครับ หากตรงกัน จะได้รับเงินคืนตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ ในส่วนที่กรอกแล้วไม่ตรงกันนะครับ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็จะทำการแก้ไขให้นะครับ ถ้าแก้ไขได้เลยก็รับ 31 เช่นกันนะครับ ในส่วนของ เจ้าของมิเตอร์ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ให้ทายาทนะครับนำใบมรณบัตรแล้วก็หลักฐานว่าเป็นทายาทไปรับเงินแทนได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับในกลุ่มสมาชิกของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะครับที่ รับฟังข่าวสารจาก Sisaket Channel นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ